สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ วันนี้พี่อ้อยทำขนมจีนน้ำยานะคะ อ่ะตรงนี้นะคะจะเป็นไข่ต้มเนาะ แล้วก็ตรงกลางนี่เป็นไข่ขาวนะคะ ก็คือไข่ขาว สองฟองนะคะ แล้วก็เป็นไข่ขาวสามเนาะ แล้วก็จะมีไข่แดงหนึ่งนะคะ ใส่ถั่ว เน้นผักนะคะ ไม่เน้นแป้ง เพราะพี่อ้อยพังหลังตั้งแต่ทานข้าวสองมื้อเนี่ย เพราะว่าต้องทานไข่ขาวเนาะ พี่อ้อยจะน้ำหนักขึ้นนะคะ ก็ต้องคุมน้ำหนักเนาะ วันนี้เลยเน้นผักนะคะ ถ้าไม่ติดว่าต้องต้องทานไข่ขาว นะคะ พี่อ้อยก็จะพี่อ้อยก็จะไม่ทานมื้อเย็นเนาะ พี่อ้อยต้องทานไข่ขาว แล้วไข่ขาว พอเราทำเป็นไข่ดาว เราก็ต้องมีข้าวนิดหน่อยใช่ไหมคะ ถ้าไม่มีข้าวเราทานเฉยๆเราก็ทานไม่ได้นะคะ เลี่ยน เลี่ยนจนเมื่อวาน เมื่อวานพี่อ้อยทาน ไข่ขาวแค่สองฟองเองนะคะ เพราะว่า มันไม่ไหวเนาะ มันทุกวันทุกวันรู้สึกเบื่อนะคะ มาค่ะ วันนี้พี่อ้อยทำขนมจีนน้ำยานะคะ นึกอยากทานเนาะ อยากทานผักด้วยอะไรด้วย มาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะ แล้วพี่อ้อยก็ฝากช่องหลานชายนะคะ พี่อ้อยวางคลิปของหลานชายไว้ใต้ช่องนะคะ ตรงช่องคอมเมนต์นะคะ ที่พี่อ้อย ขอบคุณตรงนั้นนะคะ ทางใต้ก็จะเป็นช่องของหลานนะคะ เข้าไปเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เข้าไปแล้วนะคะ ชมคลิปหลานนะคะ แล้วก็กลับมาบอกพี่อ้อยเนาะ บอกพี่อ้อยว่าไปชมคลิปไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ อ่า พี่อ้อยก็จะกลับไปขอบคุณให้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ทานด้วยกันค่ะ ขนมจีนน้ำยา เป็นน้ำยาเจนะคะ แต่ว่าพี่อ้อยต้องทานไข่เนาะ ก็เลยมีไข่มาด้วยนะคะ ก็พอมีไข่ปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นมังสวิรัติไปในตัวเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ